สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท,ท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธมาหรือช่างหนุ่มนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารบหลักทุกๆท,ท,ท่านเลยนะครับผมตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องช่างหนุ่มนะครับประธานสุธมานะครับวันนี้นะครับผมจะไปแบบเร็วๆคลิปสั้นๆหน่อยนะครับผมเอาแบบกระทัดรัดเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาตั้งสันนี้นะครับโดยไม่ใช้กระดาษกาวโดยไม่ใช้ลวดขีดเส้นแล้วตัด4ีโป๊ทั้งสิ้นเลยนะครับผมนะครับวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคนะครับผมขอออกตัวก่อนนะครับอมว่าเทคนิคนี้นะครับผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะครับผมได้เทคนิคนี้ก็ผมได้ลอกเรียนแบบมาจาก อาจารย์เอกนะครับอาจารย์เอกสกิธิ์นะครับที่เป็นอาจารย์ที่ปั้นรถโบราณอยู่นะครับผมอาจารย์ก็จะมีะความเชี่ยวชาญในการปั้นสีโป้ะนะครับปั้นสีโป้ปั้นแต่งตั้งสรรอะไรอย่างเงี้ยคืออาจารย์จะถนัดในงานปั้นนะครับแล้วเทคนิคนี้ผมก็ได้มาจากอาจารย์เอกสิธิ์นะครับผมก็คือวิธีการตั้งสรนโดยไม่ใช้กระดาษกาวหรือว่าไม่ต้องตัดขอบสีโป้ะนะครับซึ่งนั่นจะเป็น เป็นเป็นปัญหาจะทําให้สีโป้แตกตามขอบเวลาที่เราตัดนะครับผมแต่ว่าถ้าทํางานในลักษณะนี้สีโป้ตรงนี้จะไม่แตกนะครับอันนี้อาจารย์เอกบอกว่าถ้าโป้หนามีสิทธิ์แตกแน่นอนในอนา,นาคตนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราถ้าจะทําสันให้โค้งงนตรงนะครับ จำเป็นที่สุดเลยคือต้องขัดขอบล่างนี้ให้โค้งมนได้รูปทรงก่อนนะครับไม่งั้นสันจะไม่มีทางได้สัตส่วนที่สวยงามแน่นอนครับผมก่อนจะทําสันบนให้ตรงนะครับเราต้องทําโค้งด้านล่างนี้ให้ได้รูปทรงก่อนนะครับผมหลังจากนั้นก็ผสมสีโป๊เลยนะครับเทคนิคนี้ผมก็ยกเครดิตให้กับอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับผม เฟซบุ๊กก็อาจารย์เอกสิทธิ์นะครับซึ่งอาจารย์ก็ได้ทําได้ปั้นรถโบรานอยู่นะครับผมก็จะมีความชํานาญเชี่ยวชาญเป็นอย่างมากนะครับในเรื่องการตั้งสรรกับางานปั้นสีโป้อะไรพวกนี้นะครับผมในคลิปนี้ในเทคนิคนี้จะไม่มีการติดกระดาษกาวจะไม่มีการเอารวดมาขีดเหมือนที่ผมทําในลักษณะคลิปแต่ก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมแบบง่ายๆแบบฉับไวลวดเดียวจบเลยครับได้ทั้งสันบนสันล่างในขั้นตอนเดียวเลยนะครับผมมาดูกันครับหลังจากผสมสีโป้เสร็จนะครับเราก็โป้หน้าบนหน้าล่างในบริเวณที่ต้องการจะให้เป็นสันนะครับก็คือตรงนี้มันจะเป็นสันบางโคนนะครับก็รถคันนี้ก็ฮอนด้ p พี o t ดคันเดิมนะครับผมซึ่งผมก็ได้มาทำรอบที่2แล้วนะครับถ้าเกิดพี่น้องยังไม่ดูคลิป ฮอนด้าพิลอุคันนี้ในขั้นตอนทําตั้งแต่ครั้งแรกนะครับอันนี้คือทําครั้งที่2หลังจากเกิดอุบัติเหตุกลับมาซ่อมอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับผมเข้าเรื่องนะครับหลังจากแตะสีโป๊เข้าไปแล้วนะครับผมผมก็จะใช้นะครับมีดโป๊พลาสติกรีดกดหน้าบนให้เรียบก่อนนะครับเพราะว่าส่วนบนมันเป็นส่วนโค้งนะครับผมก็ใช้มีดโป๊พลาสติก กดรีดลากยาวๆนะครับต้องลากยาวๆมือนิ่งๆให้จบภายในเที่ยวเดียวนะครับหลังจากได้ส่วนที่เป็นส่วนบนแล้วนะครับผมจากนี้นะครับเราจะทําขอบสันล่างนะครับให้โค้งและให้คมขึ้นมานะครับผมโดยเทคนิคนี้จะทําสันบนสันล่างในขั้นตอนเดียวจบเลยนะครับผมแล้วเนื้อสีโปก็จะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับนี่นะครับ ผมจะเอามาล็อกแบบนี้นะครับก็ต้องออกตัวอีกนิดนึงนะครับผมต้องให้เครดิตอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับผมเพราะว่าเทคนิคนี้ผมไปลอกเรียนแบบของอาจารย์เอกสิทธิ์มาแล้วเอามาปรับใช้กับหน้างานนะครับซึ่งซึ่งนะครับใช้ดีมากๆนะครับขอบอกพอได้ระยะแล้วนะครับก็ใช้นิ้วชี้นะครับล็อกล็อกด้านล่างไว้นะครับแล้วก็ตั้งมีดโบตั้งลักษณะตั้งฉากแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากผ่านไปแบบง่ายๆเลยนะครับผมแต่ว่านิ้วชี้ที่จับปิดโป๊ด้านล่างอยู่ห้ามขยับนะครับถ้าขยับปุ๊บเนี่ยเส้นมันจะไม่โค้งมนตรงเท่ากันนะครับผมต้องจับไว้แล้วก็ห้ามขยับเลยนะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมง่ายง่ายมากๆเลยคือเทคนิคนี้ง่ายมากๆเลยต้องขอขอบคุณมากๆนะครับขอขอบคุณอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับที่มอบประสบการณ์แล้วมาแชร์ประสบการณ์ดีๆแบบนี้นะครับผมก็ ขออนุญาตนะครับนำเทคนิคนี้มาเผยแผ่ออกไปให้เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจงานซ่อมสีรถยนต์หรือว่าผู้คนที่สนใจในงานด้านนี้นะครับเห็นไหมคุณผู้ชมโอ้สุดยอดเ <laughs> <laughs> ที่ยวเดียวครับได้สันบนสันล่างแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งสีโป้จะไม่แตกในขอบสันในอนาคตเลยครับ มันสุดยอดครับคุณผู้ชมโอเคครับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้เลยสั้นๆขอขอบคุณอาจารย์เอกมาไว้ในที่นี้ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ